ประชาชนทั่วไปก็จะมีสุขภาพดีขึ้น เข้าถึงอาหารที่ดีและปลอดภัยมากขึ้น และช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุข ถัดมาค่ะคือเกษตรกรและผู้ประกอบการก็จะมีตลาดใหม่ๆทั้งในและต่างประเทศ จะช่วยสร้างรายได้จากการแปรรูปและการส่งออกสินค้า plant-based สุดท้ายค่ะ ประเทศไทยโดยรวมสิ่งแวดล้อมฟื้นตัว ลดการใช้ทรัพยากร ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้ไทยเป็นครัวของโลกที่ยั่งยืนอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สกลวรรณแก้วสมบูรณ์ ผู้ประสานงานวิชาการ ฝ่ายนโยบายเศรษฐกิจชีวภาพ สอวช ค่ะ Plant-Rich Diet คือแนวทางการกินที่เน้นอาหารจากพืชเป็นหลัก ลดการบริโภคเนื้อสัตว์ลง แล้วหันมาเลือกโปรตีนที่หลากหลายมากขึ้น เช่น เต้าหู้ เทมเป้ หรือผลิตภัณฑ์ plant-based ต่างๆ แนวทางนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเจหรือมังสวิรัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่คือการที่เราค่อยๆปรับให้อาหารในจานมีสัดส่วนของพืชมากขึ้น แล้วก็ลดสัดส่วนของเนื้อสัตว์ลง โดยเฉพาะเนื้อแดง ซึ่งจริงๆแล้วค่ะ แนวทางนี้ก็สอดคล้องกับรูปแบบการกินที่ทั่วโลกยอมรับ เช่น Mediterranean Diet ที่ขึ้นชื่อเรื่องการส่งเสริมสุขภาพหัวใจ เน้นพืชผักธัญพืชเต็มเมล็ด ถั่ว น้ำมันดี เช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว แล้วก็กินปลาเป็นหลักแทนเนื้อแดงค่ะ หรือว่าจะเป็นแนวทางแบบ แดช Diet วิธีการกินเพื่อควบคุมความดันโลหิตที่เน้นพืชผักธัญพืช และโปรตีนไม่ติดมัน พร้อมลดโซเดียมจากอาหารแปรรูป หรือแนวทางแบบ Flexitarian Diet ที่เน้นอาหารจากพืชเป็นหลักค่ะ แต่ก็ยังมีความยืดหยุ่นในการกินเนื้อสัตว์ได้บ้าง ในปริมาณที่ลดลง เพราะวันนี้ค่ะ โลกกำลังเผชิญกับความท้าทายใหญ่ สาม เรื่อง หนึ่ง คือเรื่องสภาพภูมิอากาศ ระบบอาหารค่ะ เป็นตัวการในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากกว่า หนึ่งในสาม ของทั้งหมด โดยส่วนใหญ่ก็เกิดมาจากการที่ทำปศุสัตว์ ซึ่งการที่ปรับมากินอาหารเน้นพืชจะสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมหาศาลค่ะ ถัดมาคือ สอง ค่ะ เรื่องสุขภาพ ปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอย่างเบาหวาน ความดัน หรือโรคหัวใจ ในทุกวันนี้ค่ะ สาเหตุหลักอันดับต้นๆ ก็มาจากการบริโภคเนื้อสัตว์ โดยเฉพาะเนื้อแดง หรืออาหารแปรรูปมากเกินไป การที่เราปรับการกินมาเน้นพืชมากขึ้น ก็จะช่วยป้องกันได้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ คือเรื่องความมั่นคงทางอาหาร ถ้าเราหันมาส่งเสริมพืชพันธุ์ที่หลากหลาย ก็จะช่วยให้โลกมีระบบอาหารที่ยั่งยืน และรองรับคนรุ่นต่อไปได้ค่ะ ประเทศไทยเราค่ะมีข้อดีมากมาย เพราะเต็มไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ พืชผักพื้นบ้าน ถั่วธัญพืช รวมถึงเห็ดท้องถิ่นหลากหลายชนิด ซึ่งถือเป็นแหล่งโปรตีนชั้นเลิศเลยค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วค่ะเสน่ห์อาหารไทยของเราก็มีเมนูพืชอยู่ในวัฒนธรรมการกินมานาน ทั้งอร่อยโปรตีนสูงแล้วก็ดีต่อสุขภาพ อย่างเช่น แกงส้มผักรวม แกงเลียงใส่เห็ด น้ำพริกผักต้ม หรือแม้แต่ใบเหลียงผัดไข่ค่ะแต่ถ้าใครใช้ชีวิตในเมืองที่เร่งรีบ แต่ก็อยากปรับการกินให้เป็น Plant Rich มากขึ้น ก็มีทางเลือกง่ายๆนะคะ ผ่าน Plant-Based ได้เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวย์โปรตีน นมถั่ว นมแอลมอนด์ ขนมจากธัญพืช ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะ ก็จะช่วยให้คนรุ่นใหม่เข้าถึง Plant Rich Diet ในชีวิตประจำวันได้สะดวกมากขึ้น เพราะเรื่องนี้ตอบโจทย์สำคัญหลายด้านพร้อมกันเลยค่ะ อันดับแรกคือสุขภาพช่วยลดความเสี่ยงโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจค่ะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาสาธารณสุขหลักของไทย ถัดมาค่ะ คือความหลากหลายทางชีวภาพ ประเทศไทยมีพืชพันธุ์ท้องถิ่นที่หลากหลาย ซึ่งเป็นวัตถุดิบชั้นดีและมีศักยภาพสูงค่ะ ถัดมาค่ะ คือเศรษฐกิจสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลผลิตทางการเกษตร และเปิดโอกาสธุรกิจใหม่ๆ ในอุตสาหกรรมอาหารจากพืช หรือ Plant-Based Food อีกทั้งยังช่วยเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้ประเทศไทยด้วยค่ะ และสุดท้ายค่ะ คือสิ่งแวดล้อม การผลิตอาหารจากพืชเนี้ยค่ะ ใช้ทรัพยากรน้อยกว่าการผลิตเนื้อสัตว์ อีกทั้งยังปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยกว่า ทำให้ระบบนิเวศยั่งยืนขึ้นค่ะ ถ้าเดินหน้าจริง ไทยจะได้ประโยชน์หลายระดับเลยค่ะ อันดับแรกคือประชาชนทั่วไปก็จะมีสุขภาพดีขึ้น เข้าถึงอาหารที่ดีและปลอดภัยมากขึ้น และช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุข ถัดมาค่ะ คือเกษตรกรและผู้ประกอบการก็จะมีตลาดใหม่ๆ ทั้งในและต่างประเทศ จะช่วยสร้างรายได้จากการแปรรูปและการส่งออกสินค้า plant-based สุดท้ายค่ะ ประเทศไทยโดยรวม สิ่งแวดล้อมฟื้นตัว ลดการใช้ทรัพยากร ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้ไทยเป็นครัวของโลกที่ยั่งยืนอีกด้วยค่ะ สำหรับภาครัฐค่ะ สามารถกำหนดนโยบายสนับสนุนการบริโภคอาหารจากพืช เช่น การจัดสัดส่วนเมนู plant-based ในหน่วยงาน หรือการจัดเลี้ยงต่างๆ อย่างสอวชเราค่ะ ก็ได้มีการกำหนดเมนูจากพืชไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการจัดประชุม นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังสามารถส่งเสริมการวิจัย การพัฒนา การสนับสนุนตลาด รวมไปถึงการให้ความรู้แก่ประชาชนด้วยค่ะ สำหรับภาคเอกชนค่ะ สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ plant-based ให้มีคุณภาพสูง รสชาติอร่อย และสารอาหารครบถ้วน รวมไปถึงเพิ่มสัดส่วนเมนู Plant Rich Diet ในร้านอาหารด้วย สำหรับภาคการศึกษาและวิจัยค่ะ โดยการศึกษาคุณประโยชน์ของพืชท้องถิ่นที่มีโปรตีนสูง และทำการวิจัยนวัตกรรมอาหารจากพืช เพื่อยกระดับคุณค่าและความยั่งยืนค่ะ และสำหรับประชาชนทั่วไปค่ะ การตระหนักถึงความสำคัญและเริ่มปรับการบริโภคอาหารรูปแบบ Plant-Rich Diet ในชีวิตประจำวัน อาจเริ่มง่ายๆ เช่น ลองปรับ หนึ่ง วันต่อสัปดาห์ เป็นต้นค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจค่ะ สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ็กซ์ พี โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และ ดับเบิลยู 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 ดอท แพลนท์ ริช ไดเอท ดอท เอ็น เอ็กซ์ พี โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ อยากเชิญชวนทุกคนหันมาลองทานอาหารแนว Plant-Rich Diet กันมากขึ้น เพื่อสุขภาพที่ดีและเพื่อโลกที่ยั่งยืนค่ะ